ผมจะเอาไม่เล่าเลยรอบสุดท้ายครับผมขอสวยๆละไอ้หนู กล่องปืนโอ้โหกล่องปืนก็ไม่เคยได้จากวันเลยกล่องปืนโอเคได้เยอะครับผมรางวัลรวม 8,275 บาทนะจ๊ะ สวยงามครับผมใครสนใจสูตรสอบถามแอดมินได้เลยนะจ๊ะแอดมินจะแถลงไขให้นะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีภาระทางการเงินไม่ควรเล่นหรือทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีครับผมมาอยู่กับผมอาชัยสไนเปอร์นะจ๊ะเหมือนเดิมเรามีสูตรดีเราก็ต้องใช้สูตรเหมือนเดิมนะจ๊ะโอ้ค็อกเทล 96% นะจ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาจองนี่เราเล่นไปแล้ว ไม่เป็นไรหมูทอง 89% เพนกวิน 87 แพนด้า 98 โอ้นี่ battlegroundroyale นี่PG PUBG นะไปเรามาลุยเกมนี้ว่า let's go ไปครับผม ขอแบบว่าเฟียวๆฟ้าวๆเลยกันนะ50 บาทไปเบ็ดหมานเบ็ดหมาน ลุยครับผม ลุย30 รอบปฏิบัติ อ้าวทีเดียวมาเลย มา 98% มันดีอย่างนี้แหละครับผม ผมจะเล่นเกมที่80 เอ้ย90 อัพทั้งนั้นนะ ลืมเปิดเสียงว่า ไป โอ้ยหูก็แตกเมื่อกี้ <laughs> ไปครับผมลืมเปิดลำโพงนะ ไปเอ้ยจ่ายหน่อยเฮ้อเขาไว้ก็จ่ายหน่อยเถอะพี่ ไปครับผม ไปต่อยังไง ไม่ค่อย combo คอมจอยอ่ะ ขอ combo คอมจอยให้หน่อยเถอะ เบิร์น ยังไงยังไงล่ะครับพี่ โหยโรดมาซะเยอะเลย โอ้กล้องพยาบาลตายดิพี่รอบสุดท้ายข้อดีๆกล้องปืน โอ้โหจะไปยังไง เปิดแรกได้มา332 บาทต่อเลย combo ต่อ combo ต่อเอาข้างนอกข้างนอกไอ้รถมาไอ้รถมาตุ้งเต็มแผงไปดิไอ้รถมาอีกแล้วไปอีกครับผม เคด้วยไป โอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับผม สวยไปต่อ combo คอมจอยไปต่อไอ้รถมาต่อไอ้รถมาต่อครับผมยังไงไอ้รถมาอีกสวยมากครับผม ข้างนอกแตกดีอยู่ข้างในอีกดูสิดูสิ ไอ้รถโอ้โหอยากได้ไอ้รถนะ 3,505 บาทนะสวยงามไปกันอ้าวอ้าวอ้าว ผู้หญิงมา ครับผม 98% นี้หยุดเขาไม่อยู่จริงๆนะ 98% อยากเจอแบบ 100% นะ Combo ไปเต็มคาราเบล ผู้หญิง อยากได้ผู้หญิงใส่หมวกอีกสักอันนะรู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยล่ะ 1,360 บาท ไปก่อนนะครับผมไป scatter อันเดียวเพื่อน scatter อันเดียวเถอะข้อร้องข้อ มาแล้ว โอ้ยข้างนอกก็ไหลดีข้างในก็เข้าครับผม 98% ไม่เคยทำเล่นผิดหวังใครสนใจสูตรนะครับผมถามแอดมินได้เลยนะว่าทำยังไงถึงจะได้สูตรนะจ๊ะ สูตรเขาของดีของเด็ดครับผม ไปต่อ เป็นไอโรนก็ได้ไอโรนเนี่ยแตกดีไอโรนกับผู้หญิงเนี่ยอย่าเพิ่งหยุดโอ้โหไอโรน ไปผู้หญิงมาหมวกชมพูไป ไปยังไงต่อยังไงต่อล่ะโอ้โหทีเดียวจบเลยกูไม่น่าไปอวยมันเลย <laughs> กล่องพยาบาล ยังไงต่อ โอ้โหอีก2รอบครับผมอีก2รอบกล่องปืนนะ โอ้โหว้าว ปืน ไปครับผมเต็มแผง กล่องปืนมาอีกครับผมช่วยชีวิตครับผมกล่องชำอื่นโอ้โหหนึ่งช่องแรกจะมีกล่องปืนมาอีกนะดูเรื่องกระเบื้องแตกเลยนะจ๊ะ 2,405 บาทเก็บมา จึงกล่องปืนครับผมกล่องลูกกระสุนโอ้โห จบไวไม่เป็นไรครับผม 2,907 บาทไปข้างนอกต่อละ 98% มันเฟียวฟ้าอย่างงี้ไอ้โล้นนี่ชอบไหลข้างนอกไอ้โล้นไหลข้างนอกไอ้โล้นไอ้โล้นยังมาอยู่ไอ้โล้นยังมาอยู่นะ โอ้โหอ้าวได้ใช้เปิด รอบักโล้นมานี่รู้เรื่องกระเบื้องแตกนะ ตึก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 อัพสวยงามครับผมพลัง 98% สวยสวยไปลุยกันต่อเลย ชึ่งกล่องลูกกระสุน ยังไงต่อล่ะพี่ เอ้ยไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย รู้จักพอนะครับผมได้รู้จักเลิกนะผมก็จะเลิกแล้ว มันเดี๋ยวมันดูดคืนแน่ๆเลยดูทรงนะ ไป โอ้โหปืนไม่ค่อยไหลนะไม่ค่อยได้ไหลจากปืนเลยนะ จึ๊กกล่องพยาบาลครับผมเต็มแผง ไปต่อมีอีก3ตัวบนเรียง ไปครับผมเก็บไปอีก 1,840 บาทเหลืออีก3รอบนะรู้เรื่องครับผมรู้เรื่องเลย ไป ยังไงต่อล่ะพี่ จึง อ้าวว้าว ยัง combo ต่อ combo ต่อกล้องปืนกล้องลูกกระสุนกล้องลูกกระสุนล่นล่นลงมาล่นล่น <laughs> จบครับผมเรามาได้เท่านี้นะ สวยงามสุดเด็ดสุดปังครับผม สุด AI สุดทำเงินนะครับผม AI ทำเงินนะอ้าว ไอ้เหี้ย 98% ของแท้ ของแท้เลยแน่นอนนะพี่ อ้าวว้าวไปหนึ่งครับผม ล้นโอ้โหอยากได้ล้นนะ อยากได้ล้นนะผู้หญิงนะพอแล้วมันเริ่มไม่จ่ายแล้วละมันเริ่มไม่จ่ายแล้วนะไอ้ล้นยังมาอยู่ไอ้ล้นยังมาอยู่ ล้นบักล้นยังมาอยู่ครับผมยังไปได้อยู่มาแถวแรกยังคอมโบความจอยยังมาอยู่ ไปต่อแต่มันจ่ายน้อยมาแถวเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม ไป โอ้โหกล่องกระสุนจบแล้วกูยัง กล่องกระสุนนี้เป็นอะไรที่คอมโบยากมากไอ้โล้นนี่แหละไอ้โล้นโอ้โหไปอยู่ข้างล่างเลยไอ้โล้นกูอ้าวพูดเลยไม่ขาดคำมาแล้วผมมาแก้ตัว กับตัวกับใจหรือเปล่า มาดิ สวย สวย สวยงามสวย สวย ไปสิครับพี่พ่อแม่พี่น้องเหลืออีก3รอบครับ 2,070 บาทเก็บมาก่อนเลยโอ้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 ยหนักหนักหน่วงหน่วง 98% ของฉัน ผู้หญิงใส่หมวกเต็มหน้ากระดานไปครับผม ไปเก็บอีก 4,500 บาทสวยงาม ไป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 อีก2รอบ2รอบกล้องพยาบาลโอ้ยโอ้ยยังคอมโบได้อยู่เว้ย จบเจ้าไม่เล่าเลยอีกรอบสุดท้ายครับผมขอสวยๆละไอ้หนู กล่องปืนโอ้โหกล่องปืนกูไม่เคยได้จากวันในกล่องปืนโอเคได้เยอะครับผมรางวัลรวม 8,275 บาทนะจ๊ะ สวยงามครับผมใครสนใจสูตรสอบถามแอดมินได้เลยนะจ๊ะแอดมินจะแถลงไขให้นะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ชัยหน่อยนะไว้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ